วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม การขอยารักษาโรค พระไม่ได้ป่วยไข้ จะขอยารักษาโรคกับคนไม่ได้เป็นญาติ ไม่ได้ปวารณาไว้ต้องอาบัติ และยินดีการปวารณายารักษาโรคได้ ตามระยะเวลาที่ปวารณาเท่านั้น ถ้ายินดีเกินกว่านั้นต้องปาจิตตีย์ ถ้าหากไม่ได้เจ็บป่วยฉันยาโดยปราศจากเหตุ คือไม่ได้อาพาธ ถ้าฉันต้องอาบัติทุกกฎ ดังที่ตรัสไว้ว่า ภิกษุผู้ไม่อาพาธ ควรยินดีการปวารณาด้วยปัจจัยเภสัชได้ตลอด4 เดือน เว้นแต่มีการปวารณาซ้ำอีก และเว้นแต่เป็นการปวารณาตลอดชีวิต หากภิกษุยินดีเกินกว่านั้น ต้องปาจิตตีย์ อธิบายคำว่าตลอด4 เดือนเป็นต้นนั้น พระพุทธองค์ตรัสไว้ด้วยสามารถแห่งเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าเขาปวารณากำหนดเวลามาก หรือน้อยกว่า4 เดือน ก็ควรยินดีตามระยะเวลานั้น ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตมูลเภสัช คือ ขมิ้น ขิง ว่านน้ำ ว่านเปราะ อุตพิษ ข่า แฝก แห้วหมู ก็หรือมูลเภสัชแม้ชนิดใดชนิดหนึ่งที่ไม่สำเร็จประโยชน์ในของควรเคี้ยว ที่ไม่สำเร็จประโยชน์แก่ของควรบริโภค รับประเคนมูลเภสัชเหล่านั้น แล้วเก็บไว้ได้จนตลอดชีวิต ต่อเมื่อมีเหตุเจ็บป่วยจึงให้บริโภคได้ เมื่อไม่มีเหตุไม่เจ็บป่วย ภิกษุบริโภคต้องอาบัติทุกกฎ แม้สมณบริโภคและสิ่งที่จำเป็นนอกจากปัจจัยสี่ พระจะขอกับคนที่ไม่ได้เป็นญาติ ไม่ได้ปรารณาไว้ ต้องอาบัติ